สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Casio Duro เอ็ม ดี วี หนึ่งศูนย์เจ็ด ดี เรือนนี้กันนะครับ หลายๆคนเห็นคลิปนี้แล้วอาจจะคิดในใจว่า เอ๊ะ ทำไมมีการนำเอา Casio Duro สีดำที่เคยรีวิวไปแล้วเนี่ยกลับมารีวิวอีกนะครับ คือผมก็คิดเหมือนเพื่อนๆนี่แหละนะครับว่าแบบ Casio Duro เนี่ยมันคือหนึ่งในนาฬิกาที่มีวางขายมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็คนเนี่ยฮิตติดตลาดกันใช้กันเยอะแยะเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ ส่วนหนึ่งที่มันดังเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าบิลเกตเนี่ยเคยมีการใส่นาฬิกาเรือนเนี้ยออกสื่อนะครับ ตอนที่เขาให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้ คนก็เลยแบบเห็นว่าเฮ้ยขนาดบิลเกตที่เป็นเศรษฐีระดับแบบไม่รู้กี่ล้านนะครับ ระดับท็อปของโลกเลยอะ่ะยังใส่นาฬิการาคาหลักพันเลย ก็เลยมีการซื้อมาใส่ตามกันเยอะเลยนะครับ ซึ่งที่มันผ่านมาเนี่ยมันมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่า Casio Duro เนี่ยตอนที่เขามีวางขายนะ Casio Duro จะไม่มีสายเหล็กเลยนะครับ คือตลอดช่วงที่ผ่านมาที่เขาขายเนี่ยมันจะเป็น Casio Duro ที่มากับสายยางอย่างเดียวนะครับ อย่างรุ่นแรกเนี่ยรหัส เอ็ม ดี วี หนึ่งศูนย์หก ก็จะเป็นตระกูลหน้าดำหน้าน้ำเงินสายยางสีดำอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ง่ายว่าตระกูล หนึ่งศูนย์หก เนี่ยมันคือรุ่นที่มันยังมีปลาตรงเนี้ยด้านล่างอะนะครับที่มันจะมีโลโก้ปลาเด่นเป็นสง่าเลย ซึ่งหลายๆคนก็ชอบนะครับ บางคนก็รู้สึกว่ามันรกไป อันนี้แล้วแต่ความคิดแต่ละคนนะครับ อันนั้นนะคือรุ่นแรก ส่วนรุ่นต่อมาเนี่ยก็มีการออกอัปเกรดมาเล็กน้อยนะครับ เป็น เอ็ม ดี วี หนึ่งศูนย์เจ็ด ซึ่ง เอ็ม ดี วี หนึ่งศูนย์เจ็ด เนี่ยหน้าตามันคือแบบนี้แหละนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย เพียงแต่ว่ามันยังคงเป็นสายยางอยู่นั่นเองนะครับ โดยที่ตัวล่าสุดเนี่ยที่มีการเพิ่งเปิดตัวมาสดๆร้อนๆเลยนะ เมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ เอ็ม ดี วี หนึ่งศูนย์เจ็ด ดี นะครับ ก็คือมีการเติมตัว D เข้าไปด้านหลัง ก็หมายความว่าจากเดิมที่มันเป็นสายยางเนี่ย เรือนเนี้ยมันก็เป็นสายเหล็กแล้วนั่นเอง ซึ่งผมก็เออ ก็สงสัยเหมือนกันแหละว่าสายเหล็กของ Casio Duro เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง ใส่แล้วแบบมันจะพอดีไหม มันจะใหญ่เกินไปยาวเกินไปหรือเปล่านะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะมารีวิวเรือนนี้กันนะครับ อันดับแรกก่อนเลยเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปเรื่องตัวเรือนนาฬิกาสเปคอย่างรวดเร็วแล้วกันนะครับ Casio Duro เนี่ยเรียกว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาดำน้ำที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าที่สุดเรือนหนึ่งของโลกแล้วก็ว่าได้นะครับ ด้วยหน้าตาของเขาที่หน้าตาเนี่ยมันมาสไตล์ diver จัดๆเลยนะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะมองว่ามันก็มีความคล้ายๆกับพวก Rolex Submariner เหมือนกัน แต่ว่าบางจุดเขาก็ทำมาแตกต่างนะครับ อย่าง marker ด้านในด้านบนมันก็เป็นเขี้ยวสองอันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ต่างกับพวก Submariner อะไรประมาณหนึ่งนะ ส่วน marker อื่นๆเนี่ยก็จะมาแนวกลมๆแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นสไตล์ดำน้ำชัดเจน ช่องวันที่ก็จะเป็นพื้นสีขาวนะ แล้วก็ไม่ได้มีไซคลอปขยายวันที่มาให้นะครับ ส่วนเรื่อง lume เรือนเนี้ยก็มี lume มาให้นะ แต่ว่าเป็น lume ที่ไม่ได้ให้มาดีเท่าไหร่อ่ะนะครับ คือถึงแม้ว่า marker เขาเนี่ยมองจากด้านข้างจะเห็นว่ามันยกขึ้นมาสูงเลยนะ คือมันมีร่องให้สามารถใส่ lume ดีๆลงไปได้เยอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเขาใส่ lume แบบโอเคหน่อยอ่ะ มันจะเป็นนาฬิกาที่สว่างวาบขึ้นมาได้ดีมากๆในที่มืดนะ แต่ถ้าว่าเรือนเนี้ย lume มันจะมีความแบบเหมือนผสมมายังไม่ได้เนียบมากนะครับ เวลาเอาไฟ ยู วี มาส่องเนี่ยเราจะเห็นความด่างๆดำๆผสมอยู่ ก็ส่วนหนึ่งจะเป็นสาเหตุมาจากการผสมเนื้อ lume ไม่ได้ดี หรือว่าใช้กาวที่คุณภาพแบบยังไม่ได้โอเคมากอะ lume มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นก็เป็นจุดหนึ่งเลยที่มันแตกต่างกับนาฬิกาสไตล์ดำน้ำจริงจังที่มันราคาหลักหมื่นอ่ะ อันเนี้ยเรื่อง lume ก็ยังสู้ไม่ได้นะ ส่วนกระจกเนี่ยก็เป็น mineral crystal นะครับ ส่วนตัวขอบ bezel เนี่ยเป็นขอบ bezel ที่หมุนได้ทิศทางเดียวนะ อันนี้ก็เป็นสไตล์ดำน้ำจริงจังเลย แล้วก็ตัว bezel insert เนี่ยเป็นอลูมิเนียม แล้วก็มีความเคลือบแบบเงาเงามานิดนึงนะครับ feeling การหมุนนี่คือ smooth ใช้ได้เลยนะครับ หยิบจับก็สะดวกดี ขอบก็ไม่ได้คมเท่าไหร่นะครับ ภาพรวมหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เรียกว่าตามมาตรฐานนาฬิกา diver สุดๆเลย ส่วนทรงเคสก็มาสไตล์ธรรมดาปกตินะครับ ไม่ได้มีจุดอะไรให้สังเกตเป็นพิเศษเลยนะ ด้านข้างก็มี crown guard ออกมาแบบนี้นะครับ เม็ดมะยมเนี่ยเป็น screw down crown นะครับ สามารถคลายออกมานะ ดึงออกมาทีนึงหมุนตั้งวันที่นะครับ ดึงมาทีนึงหมุนตั้งเวลาง่ายๆประมาณนี้นะครับ ใช้งานเสร็จก็เกลียวกลับเข้าไปได้ด้วย ส่วนสเปคการกันน้ำอย่างที่เราเห็นนะครับ เขียนไว้ว่า สองร้อย เมตร ซึ่ง สองร้อย เมตรเนี่ยก็เรียกว่าใช้ว่ายน้ำใช้ดำน้ำระดับแบบไม่ได้ professional ไม่ได้ลงลึกมากอะไรแบบนี้ได้สบายๆนะครับ รายละเอียดภาพรวมนาฬิกาก็ถือว่าโอเคนะ เรียกว่าเป็นนาฬิกาพิมพ์นิยมอะนะครับ คือหน้าตาแบบนี้ทรงแบบนี้ยังไงคนก็ต้องชอบต้องอยากได้อยากใส่กันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสไตล์มันก็มาแนวนาฬิกาดำน้ำที่โด่งดังอย่าง Submariner เลยนะครับ ส่วนขนาด case size เนี่ยออกมาประมาณ สี่สิบสี่ มิลนะ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดสอง มิลนะครับ ส่วน lug to lug เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหก มิล ถือว่าเป็น lug to lug ที่โอเคมากนะ ถ้าเกิดเทียบกับขนาด case size นะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดนาฬิกาดำน้ำทั่วไปอ่ะขนาด case size สี่สิบสี่ มิลเนี่ย lug to lug มันจะไป ห้าสิบ ห้าสิบสอง อะไรแบบนี้กันซะเป็นส่วนใหญ่นะ แต่อันนี้ถือว่าทำ lug to lug มาได้สั้นผิดวิสัยมากๆนะครับ ดังนั้นอันดับแรกเลยเนี่ยคนที่ข้อมือเล็กก็จะใส่เรือนนี้ได้โอเคนะ ส่วนรายละเอียดฝาหลังก็แบบนี้นะครับ ไม่ได้มีdetail อะไรมาเยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็ปิดทึบมาเลย ส่วนตัวเครื่องเนี่ยมีความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสเปคการเดินของเขานะครับ เขาบอกว่าความเที่ยงตรงเนี่ยระดับบวกลบเดือนหนึ่งอ่ะยี่สิบ วิ ซึ่งถือว่าตรงมากๆนะ คือเป็นเครื่องที่แบบใช้งานระยะยาวนี่ดีสุดๆนะครับ แล้วก็ถ่านเขาก็ สาม ปีเปลี่ยนทีนะครับ อันนี้สเปคตามหน้าเว็บเขาเลย ส่วนต่อมาที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะสงสัยกันที่สุดก็คือเรื่องของสายนี่แหละนะครับ คือถ้าเกิดใครยังพอจำกันได้นะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยซื้อสายอะมารีวิวให้ดูนะครับ เป็นสายแบบ third party นะครับ ไม่ใช่เป็นสาย Official นะครับ แต่ว่าสามารถใส่กับ Casio Duro ได้พอดีอะไรแบบนี้ ซึ่งครั้งนั้นก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่ารอบนี้พอมันเป็นสายแบบทางการแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวสายคือก็เรียกว่า save cost ประมาณหนึ่งนะ คือสายมันก็เป็นเหล็กพับนะครับ แล้วก็ลักษณะการพับลักษณะการขัดทั้งหลายอะไรเงี้ย เรื่องคุณภาพอ่ะ มันก็แบบ อืม คือก็เข้าใจได้แหละว่านาฬิกามันราคามัน สองสามพันบาทอ่ะ มันจะให้สายราคาแบบ แปดเก้าร้อยพันหนึ่งมา มันก็ อาจจะไม่ใช่เรื่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยสายอ่ะผมก็เลยมองว่าโดยส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าสายที่เราซื้อแยกๆกันมาเนี่ยสายที่ผมเคยรีวิวอ่ะอันนั้นอ่ะโอเคกว่านะโอเคกว่าสายที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับซึ่งเดี๋ยวยังไงลองขึ้นข้อมือให้ดูนะครับคือข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือ สิบสี่ เซนเนี่ยผมตัดสายออกหมดทุกข้อเลยนะมันยังเหลือให้เอานิ้วสอดได้ประมาณหนึ่งนะครับดังนั้นแน่นอนคนข้อมือเล็กเท่าผมอ่ะใส่ไม่ได้นะถ้าเกิดใครที่จะใส่ได้เนี่ยต้องข้อมือประมาณสัก หกจุดห้า นิ้วเป็นต้นไปนะครับหกนิ้วนี่ยังแบบมีความเสี่ยงๆเลยนะผมแนะนำว่า หกจุดห้า นิ้วเนี่ยน่าจะโอเคกว่านะครับคือโอเคเรื่องนาฬิกาเนี่ยคงไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าหน้าตาเหมือน Duro รุ่นก่อนทุกประการนะครับต่างกันแค่ตัวสายนี่แหละซึ่งตัวสายอ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับเวลาอยู่บนข้อก็โอเคนะก็ดูมีความเรียบร้อยดูมีความเนียนตาไม่ได้ดูแบบโดดกระโดดอะไรออกมาแย่อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นสายเหล็กพับอ่ะเวลาผมขยับขึ้นขยับลงอ่ะมันจะมีเสียงแบบก็แก๊กก็แก๊กมีเสียงแบบเหล็กมันเบียดกันไปเบียดกันมาคืออาจจะดูไม่มีความแข็งแรงเท่าไหร่นะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นจุดหนึ่งเลยที่ถ้าเกิดคนที่ซีเรียสเรื่องตัวสายมากๆอ่ะอยากได้สายที่มันใส่ได้ยาวแล้วก็มันดูดีจริงๆอ่ะผมจะแนะนำว่าซื้อ Casio Duro รุ่นสายยางดีกว่านะครับแล้วก็เพิ่มเงินอีกประมาณสัก หกร้อย แปดร้อยอ่ะไปซื้อสายเหล็กที่แบบมันมีความตันๆหน่อยเอามาใส่กับ Casio Duro ก็ได้นะครับซึ่งผมก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะยังไงลองย้อนกลับไปดูได้ผมว่าระยะยาวอันนั้นคุ้มกว่านะครับแต่ว่าอีกเคสหนึ่งก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่โอเคอยากได้สายเหล็กแต่ไม่ซีเรียสเลยนะครับว่ามันจะมีความก้องแก๊งอะไรนะครับเหล็กพับก็โอเครับได้แล้วก็เป็นคนข้อมือใหญ่ประมาณหนึ่งสัก หกจุดห้า นิ้วแล้วก็อยากจะประหยัดงบหน่อยนะครับก็คือถ้าเกิดเทียบกันอะถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อสายยางอะมันประมาณสัก สองพัน ต้นใช่ไหมครับตีว่า สองพันสี่ร้อย แล้วกันนะแล้วบวกสายเหล็กอีกประมาณหกร้อยอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะต้องเสียตังค์ประมาณสัก สามพัน สามพันสองร้อย นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อแบบเรือนเนี้ยเป็นเวอร์ชันสายเหล็กเลยราคารวมทุกอย่างแล้วมันก็จะอยู่ประมาณสัก สองพันหกร้อย สองพันแปดร้อย อะไรแบบนี้นะครับก็ยังไม่ข้าม สามพัน เรียกว่าประหยัดไปได้หลายร้อยเหมือนกันแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยอาจจะเอาเงินตรงนั้นอะไปซื้อสายหนังสายยางอย่างอื่นมาเปลี่ยนก็ได้นะครับก็ต้องลองดูว่าเพื่อนๆอยากจะเอา option ไหนนะแต่ถ้าเกิดถามผมนะเอาแบบโดยการแนะนำเลยนะถ้าอยากใส่ยาวๆหน่อยอยากได้นาฬิกาที่แบบรู้สึกว่าโอ้ยทะมัดทะแมงหน่อยมีความแข็งแรงหน่อยก็ซื้อแบบเวอร์ชันสายยางซื้อสายเหล็กเพิ่มดีกว่านะครับเพิ่มตังค์อีกประมาณหนึ่งน่าจะคุ้มค่าแล้วก็ใช้งานได้ยาวมากกว่านี้นะอันนี้มุมมองส่วนตัวนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Casio Duro รุ่นใหม่ล่าสุดที่ไม่ได้ต่างอะไรกับรุ่นเก่านะครับแค่เพิ่มสายเหล็กเป็น option มาให้เฉยหวังว่าหลายๆคนน่าจะได้ไอเดียแล้วก็ได้เห็นแล้วแหละว่าคุณภาพสายมันประมาณนี้นะครับถ้าเกิดอยากได้ไม่อยากได้ยังไงก็ลองตัดสินใจตามความชอบของเพื่อนๆเองเลยนะส่วนราคาก็อย่างที่บอกไปนะครับเวอร์ชันสายเหล็กเนี่ยบน Shopee ขายกันประมาณสัก สองพันหกร้อย สองพันแปดร้อย อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ในห้างเนี่ยผมว่ารุ่นนี้น่าจะเริ่มมีขายในห้างแบบจริงจังละนะครับเพราะว่าเขาเปิดตัวมาในเว็บประเทศไทยอย่างเป็นทางการค่อนข้างจะแบบมีดีทง detail เยอะเลยถ้าเกิดราคาป้ายอ่ะมันประมาณ สามพันเก้าร้อย แล้วก็ลองดูส่วนลดว่าในห้างมันลดเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงกันเอาเองได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ